โดนหรือเปล่า
สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่ว สั่ว Channel ครับ วันนี้ทางนัทเองจะพามาออกหมาย ท้ายอ่างเก็บน้ำนะครับ ซึ่งเป็นหมายลำห้วยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นลำห้วยที่มัน ไหลไปสมทบกับอ่างเก็บน้ำนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาตามล่าปลากันดูกันว่าจะมีตัวปลาหรือเปล่านะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ เนื่องจาก ช่วง ขาเดินเข้ามานะครับ ตามอ่างเนี่ยผม ไปซุ่มแล้วก็ไปเลาะยิงดูแล้วนะครับ ปลามันไม่ขึ้นนะ ก็เลย ลองเข้ามา ท้ายอ่างดูนะครับ ว่ามันจะมีตัวปลาให้ยิงหรือเปล่านะครับไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป ลุ้นแล้วก็ไปรับชมกัน
นี่ครับท่านผู้ชม ผมเจอปลานิลนี่ไอ จุดเนี้ยนะ 3-4 ตัวครับ มันมาเล่นน้ำตื้นที่มันเป็นหาดทรายเล็กๆนี่แหละ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ประมาณสัก 3-4 นิ้วนะครับ ประมาณ4 นิ้ว 5 นิ้วนี่แหละ ลองซัดดูก่อน โดนหรือเปล่าโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ตัวนี้โดนแล้วครับ โอ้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  จะไปไหนจะไปไหน ได้มาหนึ่งแล้วครับ นี่ ทิ้งไว้ก่อนหนึ่งกระบอกแล้วกระบอกใหม่ใส่ น้ำมันขุ่นครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอน้ำใสก่อน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว หลุดเฉย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยตัวเล็กตัวเล็ก ประมาณ3 นิ้ว ไว้นี่ก่อน โดนละโดนละโดนละ เอ้าทำไมมันหลุดวะ หลุดอีกแล้วเนี่ย เดินมันโดนไม่เต็ม โอ้ ผมว่าผมไปยิงตัวไอ้โน่นดีกว่า มันมาเกยตื้นครับ แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะ ยิงก่อน มันมาเกยตื้น โดนหรือเปล่า ไม่โดนเว้ย อะไรวะเนี่ย
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย ครึ่งวันนี่คือ เปิดมาก เปิด ตอนนี้ก็ 3:30แล้วนะ ครึ่งวันของช่วงบ่ายก็ ประมาณนี้ก็ได้อยู่2ตัวครับท่านผู้ชมดู ตัวไม่ใหญ่ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่ว สั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไรวันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม